โตต้าติด เกียร์ไม่วิ่งครับ ดูสายพานขาด สายพานเกียร์ CVT เดี๋ยวจัดของใหม่ให้ครับ น้ำมันเกียร์ดำ อันนี้ใส่กรองเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ ดูกรองใหม่ สายพานยังไม่ได้ใส่ครับรออะไรครับ กรองใหม่ดูน้ำมันเกียร์ น้ำมันเกียร์ดำมาก ครับผม โซ่ CVT มาแล้วครับผมสายพาน CVT มาแล้ว อันนี้ใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยเนี่ยของใหม่ อันนี้ของใหม่อยู่นี่แล้วใส่เข้าไปแล้ว แต่ของเก่า ที่ขาด แล้วนำใส่ในรถครับเดี๋ยวก็เราออก วิ่งทดลองทดสอบกัน อีกทีนึง ครับผม ตอนมาเนี่ย วิ่งไม่ได้เลยครับ โอเคครับ